ระบบสังหารเทพ ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งในสี่มหาตระกูลของแผ่นดิน นางยังบริสุทธิ์ดูสิพ่อบ้านที่ข้อมือของนาง จุดแต้มพรหมจรรย์อันเป็นเครื่องยืนยันว่านางเป็นสตรีล้ำค่ายังอยู่ มู่หยางตอนนี้มองใบหน้าเหี้ยนกระหือรือของคุณชายหลิวเยี่ยน สายตาของมันคู่หนึ่งแฝงไว้ด้วยความเย้ยหยัน ตระกูลหลิวนั้นเป็นถึงหนึ่งในสี่มหาตระกูลของแผ่นดินนี้ ที่ครอบครองซึ่งความยิ่งใหญ่ที่ยากยิ่งที่ผู้ใดประเมินได้ หากแต่ตอนนี้หนึ่งในลูกหลานของตระกูลหลิวเป็นอีกครั้งที่แสดงความเสื่อมทราม ใบหน้าของคุณชายหลิวเยี่ยนไม่อาจจะเก็บซึ่งอาการ แสดงออกในแรงกระหายซึ่งราคะต่อสตรีงามได้ มู่หยางที่รับรู้ถึงความเสื่อมทรามของตระกูลหลิวดี มันจึงไม่แปลกใจที่เห็นคุณชายหลิวเยี่ยนเป็นเช่นนี้ มันได้แต่คิดนึก บิดา ปู่ ลูกเป็นอย่างไร ตัวรุ่นหลานตอนนี้ก็ไม่ต่างกัน พ่อบ้าน กินทรายหลับไหลออกฤทธิ์แล้วใช่หรือไม่ ขอรับนายน้อย ทรายหลับไหล เมื่อปล่อยสายลมโชย มันยากนักที่ผู้ใดจะสัมผัสถึงการมีอยู่ของมันได้ กลิ่นแห่งทรายก็ยากยิ่งที่ผู้ใดจะสัมผัส โดยทั่วไปสิ่งนี้เราผู้ฝึกยุทธแดนทะเลทรายนิยมเอาไว้ใช้ปล้นค่าย จุดอ่อนของมันก็มีเพียงเล็กน้อยนั่นคือ เมื่อสายหลับไหลระเหยตัว มันจะระเหยไปอย่างรวดเร็ว หากแต่พวกเราใช้สิ่งนี้ไปจำนวนมากในเมื่อครู่ สตรีนางนั้นแม้ไม่ธรรมดา มีฐานพลังถึงระดับจอมยุทธ แต่ด้วยการไม่ระวังตัวตอนนี้ นางน่าจะสิ้นสติโดยสมบูรณ์แล้ว ท่านลองจับสัมผัสลมหายใจของนางตอนนี้สิ มันแผ่วเบาและสม่ำเสมอ นี่แสดงถึงอาการของผู้หลับลึก เป็นเช่นนั้นท่านพ่อบ้าน ท่านช่างมากประสบการณ์ คุณชายน้อยชมเกินไปแล้ว ไม่ช้าหลิวเยี่ยนก็พูดอย่างหื่นกระหาย มันถามว่าตอนนี้ข้าสามารถไปสัมผัสซึ่งสตรีงามตระการนั้นได้แล้วหรือไม่ มู่หยางพ่อบ้านพอเห็นใบหน้าคุณชายซึ่งเต็มไปด้วยความกระสัน มันก็ได้แต่ยกมุมปากยิ้ม ก่อนสะบัดมือหนึ่งครั้ง สร้างสายลมแรงทำแมกไม้ไหวดัง และเมื่อพบว่าสตรีงามไม่ขยับร่างกาย สุดท้ายจึงพูดว่า คุณชาย เชิญท่านสำราญได้แล้วขอรับ <laughs> ดีดี ดียิ่ง ร่างสองบุรุษโบยบิน วันนี้ทั้งสองสวมชุดดำหม่นไม่สะท้อนแสงแม้แต่น้อย เป็นชุดเสื้อผ้าที่เตรียมไว้สำหรับทำการช่วงราตรีจริงๆ เสื้อผ้าของทั้งสองโบกสะบัด และมาใกล้ซึ่งยอดหญิงงามและเฉียวเฟิงมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่ง ห่างกันไม่ถึงสิบช่วงตัว ทั้งสองก็คล้ายแปลกใจ เมื่อได้ยินเสียงบุรุษหนุ่ม นายท่านทั้งสอง ตอนนี้ค่ำมืด อาจารย์หญิงของข้าก็เป็นสตรีงามที่มีเกียรติ พวกท่านปรากฏตัวไม่ให้ซุ้มให้เสียงเช่นนี้ หากไม่มีคำพูดกล่าวดีๆ อย่าหาว่าข้าไร้น้ำใจ มู่หยางขมวดคิ้ว หลิวเยี่ยนก็ไม่ต่างกัน หากแต่ไม่ช้าคุณชายหลิวเยี่ยนก็คล้ายมองพ่อบ้านของตัวมันด้วยสีหน้าไม่พอใจ ไหนเจ้าพูดว่าไอ้กลิ่นทรายหลับไหลนั่นดีหนักหนาอย่างไรเล่า แล้วเหตุใดไอ้เด็กหนุ่มมันจึงไม่หลับไหล ตอนนี้ทั้งสองก็คล้ายไม่กล้าประหม่า อยู่ๆดวงเนตรของทั้งสองก็เปล่งแสงจางๆสีขาวออกมา ทั้งสองมีเคล็ดวิชาเกี่ยวกับเนตรวิญญาณสำหรับดินแดนนี้นับว่าไม่ธรรมดา มีผู้ฝึกเคล็ดวิชาแบบนี้น้อยเต็มที และเมื่อทั้งสองเห็นเฉียวเฟิงเป็นเพียงระดับนักรบที่แสนสามัญ นอกจากนั้นสตรีงามก็ยังหลับสนิท ใบหน้าของคุณชายหลิวเยี่ยนจึงยังคล้ายยิ้มออก แผนการของมันยังไม่เสียหาย นอกจากนั้นการแสดงออกของทั้งสองก็คล้ายเหิมเกริมยิ่ง ด้วยความกังวลว่าเฉียวเฟิงจะเป็นผู้มากฝีมือ แต่ปิดซ่อนเอาไว้ แต่เมื่อตรวจสอบด้วยเนตรวิญญาณก็สิ้นกังวลแล้วจริงๆ แน่นอนในแผ่นดินนี้พวกมันไม่เคยพบเคล็ดวิชาใดที่ปิดซ่อนฐานพลัง จากเคล็ดวิชาเนตรวิญญาณของตัวเองได้ ค่ำมืดดึกดื่นแต่ชายหญิงกอดรัดกันเช่นนี้ ข้าคุณชายหลิวเยี่ยนมองว่ามันไม่งาม นอกจากนั้นเจ้ากับนางงามผู้นี้ก็เป็นศิษย์อาจารย์ สมควรแล้วหรือที่อยู่กลางป่ากลางเขาจะทำอะไรเช่นนี้ งั้นหรือ เฉียวเฟิงกล่าวน้ำเสียงทุ้มต่ำ มือยังประคองร่างยอดหญิงงามที่นอนก่ายตักตัวเองอยู่ มู่หยางที่เห็นความนิ่งและสงบของไอ้เด็กหนุ่ม ไม่รู้ทำไมในใจลึกๆของมันมีความรู้สึกประหลาด บางอย่างรู้สึกขัดแย้งยิ่ง หากแต่คิดไม่ออกว่าอะไร แล้วท่านสองคนเล่า ดึกดื่นแล้วมาไม่ให้ซุ้มให้เสียง นอกจากนั้นยังใช้กลิ่นทรายหลับไหลกับท่านอาจารย์หญิงของข้า ข้าจะให้โอกาสท่านแก้ตัวสักคำ หากฟังขึ้นข้าก็จะเมตตาท่าน เมตตา หลิวเยี่ยนได้ยินคำคำนี้ มันก็ถึงกับต้องขยับปากพึมพำทวนคำเบาๆ ไอ้หนุ่มนี่กำลังจะบอกว่าจะเมตตามันทั้งๆที่คำคำนี้ ผู้ที่ควรจะพูดคือมันต่างหาก หากแต่มู่หยางที่อยู่ไม่ห่าง ในใจคล้ายรู้สึกอะไรบางอย่าง สัญชาตญาณของมันกำลังคล้ายตื่นว่าหน้าที่ตรงนี้มีลับลมคมในบางอย่าง ไอ้เด็กหนุ่มทำไมจึงไม่สลบ สอง ทำไมไอ้เด็กหนุ่มที่เป็นเพียงผู้มีฐานพลังระดับนักรบ จึงกล้าพูดกับมันและคุณชายที่เป็นจอมยุทธ ที่เหยียบฟ้าย่ำนภาอย่างฝีปากกล้าเช่นนี้ นี่มันไม่ถูกต้อง ไม่ช้ามู่หยางก็คล้ายจำต้องขยายประสาทสัมผัสของตน มันระแวดระวังยิ่ง เกรงว่าจะมีผู้อื่นอยู่มากกว่านี้อีก อาจจะเป็นอาจารย์หรืออาวุโสของไอ้เด็กหนุ่มและสตรีงาม ตอนนี้พวกมันทำการชั่วช้า เรื่องแบบนี้ไม่อาจจะเปิดเผยให้ผู้ใดรับรู้ได้ หากมีคนร่วงรู้ มันก็จำต้องสังหารสิ้น คลื่นปราณตรวจจับของมู่หยางแผ่ขยายไปตลอดระยะสิบลี้อย่างรวดเร็ว ไม่มีใคร มู่หยางถอนหายใจ หรือว่านี่มันคิดผิดไปเอง เฉียวเฟิงยกมุมปาก ยิ้มในความรอบคอบของมู่หยาง ก่อนจะค่อยๆประคองร่างของยอดหญิงงามออกจากตักของมัน พวกท่านยังไม่ได้ตอบคำของข้าเลยว่า พวกท่านมาที่นี่ทำไม ไม่ช้าคุณชายหลิวเยี่ยนและมู่หยางก็คล้ายสบตากันคู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะ หลังจากการตรวจสอบแล้วว่าในระยะสิบลี้ไม่มีใคร หากแต่ไอเด็กหนุ่มนี้กับปากเก่ง เช่นนั้นก็ตีความได้เพียงอย่างเดียวว่า ไอเด็กหนุ่มผู้นี้มันเป็นคนบ้า คนบ้าที่ไม่เคยพบความยิ่งใหญ่ ตอนนี้ร่างของคุณชายหลิวและพ่อบ้านแห่งมัน ตอนนี้ต่างสำแดงไอปานและจิตสังหารอย่างไม่เกรงใจแล้ว ก่อนที่คุณชายหลิวเยี่ยนจะพูดอย่างปากดี ข้ามาทำอะไรที่นี่งั้นหรือ ข้าจะบอกเจ้าก็ได้ไอ้หนุ่ม อาจารย์หญิงของเจ้านั้นนางงามถูกใจข้านัก วันนี้ค่ำคืนเป็นใจ ป้องลำอันประเสริฐของข้ามันปรารถนาในราคะยิ่ง ที่ตรงนี้มีสตรีงามอย่างประเสริฐ เหมาะสมกับป้องลำของข้าอย่างยิ่ง ข้าจึงมาที่นี่เพื่อย่ำยีนางอย่างไรเล่าไอ้สวะ ในช่วงท้ายหลิวเยี่ยนกรีดร้อง นี่คือการระบายอารมณ์แห่งแรงกระหาย หลิวเยี่ยนมันรู้สึก ยิ่งมีผู้รับรู้ในการกระทำต่ำทรามของมัน ห้วงรันจวนหรืออารมณ์สุขสมอย่างเสพสังวาส มันก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจกว่าเดิม ไม่ช้ามันก็ถลึงตามองจ้องเฉียวเฟิง ไอ้หนุ่ม เจ้าแอบรักอาจารย์ของตัวเองใช่หรือไม่ เฉียวเฟิงยกมุมปากยิ้มก่อนตอบ เจ้าเดาถูก หลิวเยี่ยนตอนนี้แสดงอาการแห่งความวิปลาสแล้ว สองมือมันหงิกงอเกร็งในตาแสดงออกซึ่งความสุข ดีดี งั้นดียิ่ง ข้าจะให้เจ้าได้อยู่เป็นพยานรักของข้ากับนาง ให้เจ้าได้ดูข้ากับอาจารย์หญิงของเจ้าเสพสมกัน ไอ้หนุ่มเจ้านับว่าโชคดีจริงๆ หากแต่ก่อนที่เจ้าจะได้ดูชม ข้าคงต้องขอหักแขนหักขาเจ้าเสียก่อน ยามหญิงชายบรรจบ จะได้ไม่มีเรื่องน่าเบื่อหน่าย เช่นไอ้โง่ผู้หนึ่งเข้าแทรกแซง น่าเสียดาย เสียดายอะไรไอ้หนุ่ม และเมื่อคุณชายหลิวเยี่ยนกล่าวจบและในพริบตาทั้งคุณชายหลิวเยี่ยนและมู่หยางต่างก็พบว่าไอ้เด็กหนุ่มหายไป และเมื่อทั้งสองรู้ตัวอีกทีก็พบว่าอยู่ๆเสียงไอ้เด็กหนุ่มก็ดังก้องมาจากด้านหลังของตัวเอง น่าเสียดายที่พวกเจ้าจะไม่มีวันได้สมหวัง หลิวเยี่ยนและมู่หยางพยายามจะหันไปมองตามเสียง หากแต่อยู่ดีๆก็พบว่าทำไมร่างกายถึงไม่เป็นใจ นอกจากนั้นใยโลกล่าจึงหมุนไปมา รู้ตัวอีกทีทั้งสองก็ในตาถลึงอ้า ความเจ็บปวดและความสะพรึงก็ลึกเข้าไปในดวงจิต ร่างแห่งมันตอนนี้ใยจึงปรากฏตรงหน้ามัน นอกจากนั้นยังไร้เสียน นี่มันกำลังฝันอยู่หรือ นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ